อ้าวบอกมาพวกมึงจะกินอะไร
กินอะไร
เอาน้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำส้มทั้งหมด
มึงจะปั่นหรือเปล่า
ไม่ปั่น
พวกมึงจะเอาแบบห้าบาทหรือเจ็ดบาทถ้าเจ็ดบาทกูล้างแก้วให้ถ้าห้าบาทกูไม่ล้าง
เอาแบบล้างแก้วอยู่แล้วแหม พี่ฟองมีปลาอะไรกินบ้าง
เออ
มึงมาเช้าๆแบบเนี้ย กูมีบังโกให้แดก
นี่อาหารฝรั่งมีไหมกูจะเลี้ยงฝรั่ง
ถ้ามึงเป็นคนสั่งอะไรก็มี
พิซซ่า
นี่กูมีแต่หน้าปลาแห้งนะมึงจะแดกหรือเปล่า
พิซซ่านะ
ว่าไงจะกินอะไรไอ้หลัง
เอ้าอะไรก็ได้
ข้าวผัดอเมริกัน
ไม่มีกูไม่ชอบคลินตัน
โอ้โห งั้นข้าวผัดท่าพระจันทร์แล้ว
ไม่มี กูจะย้ายร้านไม่อยู่ท่าพระจันทร์แล้วกูกำลังเปลี่ยนเมนู
โอ้ยไม่เอาละไม่เอาละ
นั่นละ
เออแดกง่ายๆอย่างเงี้ยมาบ่อยๆนะกูชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปองข้าวผัดแหนมอยู่เมืองนอกหลายปีไม่ค่อยได้กินปริมาณแหนมในเลือดลดน้อยลงน่าใจหาย
กูไม่ต้องการรายละเอียดยำ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดมึงจะเอากี่หน้า
นั่น
หน้าเป็ดมีหลายหน้าด้วยเหรอ
ร้านกูมีอ่ะ
เอาหน้าเดียวแล้วกัน
ข้าวหน้าเป็ดหน้าเดียว
เส้นเล็กต้มยำมา
สั่งหรือถาม
สั่งสิสั่ง
มึงสั่งอะไร
ข้าวซอยมีเปล่า
ถ้ามึงสั่งกูเคยไม่มีเหรอ
ข้าวซอยห่อนะ
มึงจะกินจริงหรือเปล่า
ไม่จริงที่กูจะสั่งนะ
สั่งก็ได้เลย
ว้าว เออบุญชูล่ะบุญชูเป็นไงมั่ง
บุญชูโน่นไปเป็นพ่อค้ารับซื้อข้าวเปลือกอยู่แถวสุพรรณเนี่ยคอยชนพวกโรงสีไม่ให้ชาวนาถูกกดราคามากนะ
นี่นี่จะแต่งงานกับโมลีแล้วนะ
เออก็ดีสิเฮ้ยสตีฟไปทำ paper เรื่องบ้านไทยแถวสุพรรณดีกว่าบ้านบุญชู
อ๋อไปไหนก็ได้สตีฟติดหอยซอยตามอยู่แล้ว
เฮ้ยติดสอยห้อยตาม
นั่นแหละ ศึกษามานาน
เฮ้ยนายไม่รู้ข่าวพี่ช่วยนะแกทำท่าเรือขาดทุนถูกเจ้าของท่านะยึดคืนหมดเลยๆนี่จะไปเปิดร้านอาหารอยู่แถวสุพรรณน่ะมาตามตื้อพวกเราให้ไปเข้าหุ้นด้วยอ่ะไปชวนพี่มาก่อนพี่มาไม่สนว่ะไล่เปิดเลยเออ
จริง ประพันธ์เองก็ทำงานอยู่กับพี่มา ทำไปเรื่อย
ส่วนไอ้คำมูลนะก็ลาออกจากราชการเที่ยวไปตะเวนหาของเก่าตามต่างจังหวัดมาขายอ่ะ
หาอยู่แถวสุพรรณบ้านบุญชูนั่นแหละ
อันนี้น้ำส้มช่วยกูยกจากทายสิอะไรยำ
โอ้
ข้าวผัดของมึง
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนมวันหลังมึงอย่าสั่งบ่อยมึงรู้หรือเปล่ากว่าจะเป็นแหนมเนี่ยเขาต้องเตะหมูตายซะก่อนเนื้อมันจะได้นิ่ม อ่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไอ้นี่ข้าวหน้าเป็ดมึงเอาหน้าเดียวใช่ไหม หน้าเดียวจะพอแดกเหรอของมึงอะรอเดี๋ยวหน้าหย่อย
พี่ปองข้าวหน้าเป็ด
ก็นี่ไง
ไม่ใช่
นี่ข้าวใช่ไหมนี่หน้าเป็ดนี่มีปากมันนี่ตามัน หรือมึงจะเอาข้าวหน้ามา
โอ้
ปองพี่ปองตะเกียบอ่ะ
ได้เดี๋ยวว่า
ตะเกียบอ่ะยังเห็นได้เลยกินก๋วยเตี๋ยวไม่ตะเกียบ
ใหญ่
แล้วได้ไงเรา ตะเกียบ
กูลืม
กินช้อนก็ได้วะ
พี่ปองเข้าซอยได้ยัง
เออ
เข้าซอยห่อได้ยังอะ
กูบอกให้รอเดี๋ยว
ไม่รอแล้วจะกินเดี๋ยวนี้เข้าซอยห่อกินเดี๋ยวนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้ ทำไม่ได้บอกมาเลยดีกว่าบัดโถแพ้ดีกว่าอย่างนี้ไม่บอกทำได้ทุกอย่าง
ก็ได้ไอ้ระยำเฮ้ย เข้าซอยเว้ย เปิดพิสดารดีนักจะขอท้าพิสูจน์มึงสักทีไอ้ระยำมึงจะเข้าซอยไหนนะมึงบอกมันไปเลยไป มันสั่งเข้าซอยห่อมึงก็ห่อให้มันหน่อยก็แล้วกันไป
เข้าซอยเหรอ อุ้ยมันเข้าซอยว่ะ อุ้ย
ไหนอะ